ครับต่อไปเป็นหัวข้อที่ 1.9 การแทนราชการนะครับ ซึ่งนายกครับก็จะแทนเหมือนกับรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงนะครับ หรืออื่นๆครับเช่นอธิบดีหรือ <coughs> ปลัด กระทรวงนะครับเหมือนกัน ซึ่งจะมี3ส่วนนะครับ ก็คือจะมีการปฏิบัติราชการครับแทนนะครับ รักษาราชการแทน แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่แทนนะครับ ซึ่งการปฏิบัติราชการแทนนะครับ ก็คือจะเกิดจากเหตุนะครับ ไม่ว่างนะครับ เจ้าของก็เลยมอบอำนาจนะครับ ซึ่งในการมอบอำนาจก็จะมี2ส่วนนะครับ ก็คือ สิทธิได้ครับ ก็คือผู้รับมอบอำนาจนะครับ จะต้องได้รับมอบอำนาจจากผู้มอบนะครับ 2ครับ ผู้มอบนะครับ ก็คือเจ้าของก็จะต้องกำหนดผู้รับมอบตำแหน่งอื่นนะครับ ให้ปฏิบัติราชการแทนนะครับ ก็จะไปสอดคล้องกับข้อที่1นั่นเองนะครับ ส่วนที่2นะครับ การรักษาราชการแทนนะครับ รักษาก็คือไม่อาจปฏิบัติราชการได้นะครับ ก็จะไม่ใช่เป็นการ มอบอำนาจจะเป็นการ ให้ปฏิบัติราชการตามลำดับนั่นเองครับ ก็คือออโต้นะครับ ออโต้ ก็จะมี4ส่วนด้วยกันนะครับคือ วิธีนี้จะไม่ใช้กับทหารนะครับ 2ถ้าเป็นรองอธิบดีนะครับ หรือว่าเป็นเลขานุการกรมครับ ซึ่ง จะเทียบเท่ากันนะครับ ก็จะให้อธิบดีครับแต่งตั้งขึ้นมา คืออธิบดี ก็จะ เป็น ข้าราชการนะครับ ที่เทียบเท่าอธิบดีนะครับ ก็คือ49เหมือนกันนะครับ หรือว่าเป็นหัวหน้ากองขึ้นไปนะครับ ถ้า ข้าราชการเทียบเท่าอธิบดีครับ ก็คือ รองอธิบดีนะครับ ไม่ว่างก็จะเป็น หัวหน้ากองไปแทนนะครับ แต่จะเป็นเลขานุการกรมครับ ซึ่งก็จะไม่มี รองอธิบดี หรือว่าข้าราชการเทียบเท่าอธิบดีอยู่ครับ ก็ใช้เป็น หัวหน้ากองขึ้นไปแทนเลยนะครับ ในส่วนของท้องถิ่นครับ นายอำเภอครับ ไม่ท้องถิ่นครับ ส่วนภูมิภาคครับ นายอำเภอ ก็จะให้ ผู้ว่าครับแต่งตั้งครับ เนื่องจากว่าผู้ว่าอยู่สูงกว่าครับ นี้จะเป็นผู้ที่ไม่ว่างนะครับ คือนี่เป็นรองอธิบดี หรือว่านี่เป็นเลขานุการกรมไม่ว่างนะครับ ถ้าเป็นอธิบดีครับจะเป็นปลัด กระทรวงนะครับ เป็นผู้แต่งตั้ง อันนี้นายอำเภอก็จะเป็น ผู้ว่าแต่งตั้งนะครับ ก็จะตั้งรองมาจากนายอำเภอคือปลัดอำเภอ ครับ หรือว่าหัวหน้าส่วนราชการอาวุโสนะครับ ต่อไปส่วนสุดท้ายส่วนที่3ครับ ก็จะเป็นการปฏิบัติหน้าที่แทนนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าของครับ ตายหรือพ้นจากตำแหน่งครับ หรือว่าถูกศาลสั่ง ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่ กับ ครม.ก็จะมอบหมายนะครับ ให้ผู้นั้นปฏิบัติหน้าที่แทนนะครับ ไปในหัวข้อ 1.10 1.10 นะครับ ก็เป็นการบริหารราชการ ต่างประเทศนะครับ ก็จะให้หัวหน้าคณะผู้แทนนะครับ โดยมี กระทรวงการต่างประเทศนะครับ เป็นหัวหน้าคณะผู้แทน ก็จะมีอำนาจ 4 อย่างครับ ก็คือตามกฎหมายครับ ตามพรม.แล้วก็ตามผู้บังคับบัญชา แล้วก็ข้อเท็จจริงครับ ไปหัวข้อ 1.11 นะครับ คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการนะครับ ก็จะมี 14 คนนะครับ ก็คือมีนายก อาจจะมี 5 ฝ่ายด้วยกันนะครับ จะมีฝ่ายแรกเป็นนายกหรือว่ารองนายกนะครับ จำนวน1คน รัฐมนตรีจำนวน1คนครับ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน1คนครับ ผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ไม่เกิน10คนนะครับ โดยจะเป็นได้แค่4ปีแล้วก็2วาระนะครับ จะต้องทำงานเต็มเวลาก็คือไม่ต่ำกว่า3ปีและไม่เกิน5ปีนะครับ แล้วก็จะเป็นสุดท้าย ส่วนสุดท้ายคือเลขาธิการกพรนะครับ ก็คือ จะมีจำนวน1คนนั่นเองครับ